สวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี สุขุสุขคน มื้อนี้กับวันที่ยี่สิบห้าเนาะครับเนาะ เดือนมกราคมพศสองพันห้าร้อย หกสิบห้าครับผม มื้อนี้กับพาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัว แม่ลูกเนาะครับเนาะลูกผู้ทั้งคู่เนาะครับเนาะ ที่เปิดแพ็คคู่ไปแม่ลูกเนาะครับเนาะ เป็นงัวผอมครับซึ่งงัวผอมไปเลี้ยง ที่ขึ้นมาได้กำไรหลายครับ ลูกแรกทั้งคู่นะครับเด้อ นี่นะครับตัวแม่เพิ่น นี่นะครับตัวลูกเพิ่น แม่ลูกลูกผู้ครับผม มีอยู่สองคมนะครับเนาะนี่แหละครับคมนี่ จะเปิดไปแพ็คคู่เลยนะครับเด้อ เมื่อแฟนเพจแฟนครับ อยาก แยกไปก็ได้นะครับเนาะไม่อยากได้แพ็คคู่ก็ได้ ทุนทรัพย์บ่เพียงพออยากแยกแพ็คคู่ก็ได้ครับผม อยากแยกหรือว่าอยากแพ็คคู่ก็ตามใจ เอฟ ซี คือเก่าเนาะครับเนาะ สูงแม่นี่ก็ประมาณอยู่ที่ประมาณร้อย แต่แต่ร้อยสี่สิบแล้วครับเด้อ แม่นี่ร้อยสามสิบหกสามสิบเจ็ดนาะครับเนาะ สามหกสามเจ็ดสามแปดประมาณนี้ครับผมความสูง เป็นงัวเท้าเท้าบดบดนาะครับเนาะ สำหรับแฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี มองหางัวบดบดอยู่ก็ได้การครับนี่ นี่ครับตัวลูกเพิ่น ลูกเพิ่นใกล้เคียงกันเลยนะครับเด้อ งัวจุดนี้นะครับเนาะ เปิดไปในราคาแพ็คคู่ครับผม เปิดไว้กับเก้าหมื่นห้าพัน เก้าหมื่นห้าพันนะครับเนาะในงัวสี่ตัวครับผม แม่เพิ่นบ่โดนกระสมครับนี่ลูกเพิ่นใหญ่ ซำนี้แล้วนะครับเนาะลูกแรกทั้งคู่นะครับเด้อ ที่สำคัญก็เป็นงัวลูกแรกทั้งคู่ เปิดไว้กับแพ็คคู่นี่นะครับเนาะสี่ตัวนี่ก็ เก้าหมื่นเจ็ดพันครับ นี่ครับตัวลูกเพิ่น แยกแพ็คคู่ได้แล้วครับเด้อว่าแฟนเพจแฟนครับ อยากแยกแพ็คคู่ไปก็ได้นะครับเนาะ เปิดเบาๆ นั่นแหละครับตัวแม่เพิ่น ขาทกขาทอนหางมุกหางดอกรับประกันให้เนาะครับเนาะ ล้อผสม ท้องที่สอง แฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี กับขัดพอพันเองได้เลยเนาะครับเนาะ เมื่อจุดนี้ก็ได้ แม่นี่ก็ เป็นหัวอ่างลางดีนะครับเนาะ แต่ว่าเพิ่นผอมนะครับเนาะ ตัวแม่เพิ่นผอมครับผม นั่นนะครับมาหากันละบันครับ นี่แหละครับชุดนี้สี่ตัวนี่ เก้าหมื่นห้าเก้าเจ็ดก็ได้นะครับเด้อ เอา ในในรถให้แฟนเพจแฟนคลับแล้วก็เอาเก้าห้าก็แล้วกันครับผม แพ็คคู่นี่นะครับเนาะสี่ตัวนี่ เก้าหมื่นห้าพันครับผม เก้าหมื่นห้าพันเลยนะครับเนาะ พร้อมส่งถึงหน้าคอกเลยนะครับเนาะ คือว่าแฟนเพจแฟนคลับอยากแยก ไปก็ได้นะครับเนาะ โอ้มีทุนทรัพย์ แค่คมเดียวเด้อหัวเฉาเจ้าได้การครับผม อยากแยกไปก็ได้นะครับเนาะนี่แหละครับซี่ตัวนี้แหละครับผม แม่เพิ่นคาด ยังได้กับบ่โดนกระสมนะครับเนาะว่าลูกเพิ่นใหญ่ ตำนี้แล้วจังได้กับบ่ บ่โดนกระสมครับแนวนี้ นะครับ อ่ะมาอยู่คู่กันพอดีมันครับ แฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี ก็สิได้เบิ่งถนัดทนี แน่จังน้อยเบิ่งวันไทยเพิ่นไปน้ำ พร้อมๆกันเนาะครับเนาะ นี่นะครับสาเหตุที่เพิ่น จ้อยกระจ้อยกระดอนนั่นนะครับมามาเนาะครับเนาะ แฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี ของหัวเจ้าเจ้าที่มีหญ้าหลายๆนะครับเด้อโอกาสดีเนาะครับเนาะ ผมว่าจอยไปใส่หญ้าเบิดเท่านั้นครับทางได้กำไร นะครับ นี่ซี่ตัวนี้นะครับเก้าหมื่นห้าพัน ลูกแรกทั้งคู่ ลูกแรกทั้งสองนะครับเนาะ ตัวแม่เพิ่นเป็นเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้ยาวไกลนะครับผม ความใหญ่ความยาวความสูงยังสิมีให้เห็นอีกหลายนะครับเด้อ สำหรับงัวแม่ลูกชุดนี้นะครับเนาะ เพราะว่า ตอนนี้ก็เพิ่งได้ลูกแรกเองครับ ความใหญ่ความยาวความสูง ยังสิมีให้เห็นอีกหลายเนาะครับเนาะ งัวชุดนี้ เอาละครับคลิปนี้ก็ แฟนเพจแฟนคลับก็คือสิ เบิ่งอย่างจุใจเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้แหละครับผม แฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี ก็พิจารณาเนาะครับเนาะ ขาทกขาถอน หางหมกหางดอกรับประกันให้ครับนี่ งัวแพ็ค คูซี่ตัวนี่ครับผม ลูกเพิ่นเป็นตัวผู้เอาไปขุนให้พี่เนี่ยก็ จังไดก็ขายได้แหละครับผมขุนจักน้อยเนาะครับเนาะ พี่ๆจักน้อยนี่เฮ้ยได้การครับผมได้ละครับห้าหมื่น ได้เงินขึ้นห้าหมื่นเนาะครับเนาะ อีกสี่หมื่นหายังสองแม่เพิ่นนี่แหละครับนี่ แฟนเพจแฟนคลับกับพิจารณาเบิ่งเองนะครับเนาะ นี่หัวเฉาเจ้ากันแนะนำ แนวทางให้เนาะครับเนาะ นี่อย่าหลายวัฒนั่นครับทางพี่งัว คลิปนี้ก็จบไปซ้ำนี้แหละครับผมสวัสดีครับ พร้อมส่งฮอตหมองฮอตบอลนะครับเด้อ เปิดในราคานี่ไปภาคอีสาน ส่งฟรีครับผม คลิปนี้ก็จบไปซ้ำนี้แหละครับผมสวัสดีครับ